กราบสวัสดีครับป้าแม่พี่น้องครับผมวันนี้เขาจะมาเสาะป่าน้อยแหมละครับติดอกติดใจตีนี่ป่าขาวป่าซิวมันตัวงามครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับว่าวันนี้จะมาหรือประมาณครับผมสักครู่ครับ
ปลาน้อยเนาะ
เจ้า
มันมัน
มานันมันนี่รอบแรกก็ได้แล้วครับพี่น้องครับ ลงมาลงมาลงมาแน่ปลาซิวปลาขาว งามครับผมงามงามงาม อ่ะลุ้นกันต่อครับผม เอากุ้งก็มาเฮ้ยได้กุ้งมาละมาหนันหมานกุ้งมาตัว น้องกุ้งลงไปลุ้นกันต่อครับผม รอบที่สอง
นั่นเหรอ
เน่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  รอบที่สองได้มาสามตัว ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องครับ ลุงเดี๋ยวไปต่อครับผม นั่นนี่
นั่นเหรอ
อ่าลงมาลงมา
โอ้ทั้งกุ้งทั้งปลา
เจ้า เนี่ย
กุ้งงามๆเนาะ
เจ้าสวยงามเจ้าสวยงาม อ่ะลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ โอ้กุ้งงามงามพอแล้ว
ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยอ่ะ
ดินดีขนาดเอาลงไป อ่ะลุ้นกันต่อนะจ๊ะ มันคือปลาอะไร
นั่นเหรอ
กุ้งหนึ่งตัวปลาหนึ่งตัว
ปลาสไตล์เหรอ
ปลาสไตเจ้า กับกุ้ง อ่ะเก็บครับผม เนี่ย โอ้โหได้หลายตัวหลายตัวรอบนี้
ฝนตก
ฝนตก นี่
โอ้ตั้งปลาทั้งกุ้งเลย
ตึงป่าตึงกุ้งครับพี่น้องครับ สวยงามครับผม อ่าเดี๋ยวลุ้นกันในรอบต่อไปนะครับผม แน่ พอตกเย็นกุ้งมันก็เริ่มมาแล้ว
อุ้ยปลาตก
แน่ เนาะมีนิ่มตัวกุ้งนี่นี่ อ่ะลุ้นกันต่อครับผม แน่ นั่นนั่นนี่มามามา ลงมาลงมา นี่ครับพี่น้องครับ ความสวยงามเริ่มจะกลับมาแล้วอ่าลุ้นกันต่อครับผม งับ อ่า โอ้โหน้องกุ้งมาแล้วน้องกุ้ง มาน้องกุ้งลงมา
โอ้ตั้งกุ้งตั้งปลาเลย
แน่ ความสวยงามครับผม จะอีนิมวนอยู่ครับผมอ่ารุ่นกับต่อครับ แน่ ลงไป ลงไป นั่นแน่
โอ้ตั้งกุ้งตั้งปลา
มันเริ่มกลับมาแล้ว พอตกเย็นมันก็เริ่มกลับมาแล้ว นี่ครับพี่น้องครับความสวยงามของแต่ละเราครับผม รุ่นกันไปต่อครับ นี่นี่
มา
นั่นนี่
กุ้งเนาะ
ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยจ้าลงมาลงมานี่ครับพี่น้องครับ ความสวยงามครับผมเริ่มกลับมาแล้วครับรุ่นกันต่อครับผม แน่ สวยงาม
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
ถ้าสวยๆดูแล้วถูกใจหลักแสนมันก็ซื้ออยู่นะ
ถึงวะครับ
เป็นแสนมันก็ซื้ออยู่นะถ้าถูกถ้าถูกใจอ่ะ
มีอะไรไหม้
โอ นั่นโอ้ตั้งกุ้งตั้งปลา
ต้องอย่างนี้เซ
หัวค่ำกับกุ้งลงนักมากนะ
นี่ครับ กุ้งมาแล้ว รุ่นกันไปเรื่อยๆครับผม มาตัวเล็กเอามาเลยนี่ วันนี้มีผู้ช่วยครับพี่น้องครับนี่ครับมาพอผู้ช่วยเลยครับ ตาเอ๋ตัวเล็กเหงียนหน้าขึ้นมาหน่อย
<laughs>
<laughs> สวยไหม <laughs> มีปลาอะไรไหมไอ้ยะ
ส่วนมากจะเป็นกุ้งเนาะ
ตกแรงมาส่วนใหม่เป็นกุ้งครับผม นี่ กุ้งงามๆครับพี่น้องครับรุ่นกันต่อไปครับผม นี่เนี่ย อ้าวผู้ช่วยเอากุ้งไป <laughs>
ปลาตัวนี้เกินอ่ะตัวเล็กเกินอ่ะ นี่ตัวตัวเล็กอ่ะ
เอาตัวเล็กปล่อยเนาะ นี่อ้าว
โอ้ยไข่เต็มเลย
ไข่เต็มเลย ปล่อยลงไป
อืม เก็บก่อน
เก็บก่อนหนีละ <laughs> นั่นนี่
นั่น
รอบนี้เป็นปลาอะไรจ๊ะ มาเร็วมาเร็ว แน่ ตึงกุ้งตึงป่าครับพี่น้องครับ รุ่นกันต่อครับผม แน่ มีปลาอะไรไหม นั่นแน่ นี่ครับผม นี่ทั้งปลาทั้งกุ้ง ม่วนนาดม่วนนาดครับผมรุ่นกันต่อครับ อ้าว อ่าผู้ช่วยอยู่ไหนจ๊ะ อ่าเอาไปเลย
เฮ้ยทำไมนี้มันตัวติดกันอ่ะ
ตัวติดกัน <laughs> อันไหนคะ นั่นไม่ติดแล้ว นี่แน
โอ้ร่อบนี้นักเต้นนักว่า
มันเริ่มกลับมาแล้ว
ตัวเล็กปลาเยอะจังเลย
นี่ นะสวยงามครับสวยงามรุ่นกันในรอบต่อไปแล้วครับผม
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่ เออปลาที่เราเก็บได้อะ
อืม ผู้ช่วยเอาป่าไป
โอ้โหยังไม่ทันใส่เลยเนี่ย
นี่นี่
ว่าอะไรวะเนี่ย
แน่น้องกุ้งอีกแล้ว
โอ้รอบนี้โอ้โหกุ้ง
นี่ น้องกุ้งครับพี่น้อง
นู่น
กุ้งสวยๆงามๆครับมาแล้วครับผมรุ่นกันเลยรอบต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวเราอยู่ ปลา
อ่ะ
ปลาดูนู่นปลา
จ้ะเดี๋ยวปลาให้นะจ๊ะ อ้าวปลาหนึ่งตัวไปเลย รุ่นกันต่อครับผมยาวไปครับ นั่นนี่
เฮ้ย
รอบนี้เป็นปลาจ้ะ
โอ้ยปลา
นี่
ปลา
สวยงามตามท้องเรื่องครับผม
ปลา
ตัวสวยๆงามๆครับพี่น้องครับรุ่นกันไปเรื่อยๆครับผม นี่เอาผู้ช่วยมา
ปลายังอยู่
เอาเลย
โอ้ยปลาตัวนี้สวยอ่ะ
อยู่นี่แหละ
ปลาตัวนี้สวยอ่ะอยากได้อ่ะ
อยากได้ก็เอาขวดใส่เลยค่ะขวดอยู่ข้างหลังกระต๊อบเรา
ติดหลายตัว
ไม่เอา
อ้าว
จะเอา
เอาไปทำไม
เนี่ย
ก็ไปใส่บ้านใส่มุกไง
มีอะไรไหม อะไรอะไรอะไร
นั่นเหรอ
อะโลแสะนายเขากำหนำไปใจ
ลินเก็บปลาให้สิ
นี่ครับพี่น้องครับ ในรอบนี้สวยงามครับผม นะ อ่ะลุ้นกันในรอบต่อไปเลยครับพี่น้องครับ เนี่ย อ่ะผู้ช่วยมาลงไปจ้ะ
นั่นเหรอ
นั่นแน่ ยังได้ยังได้
นาทีทองนาทีทอง
นี่ครับผม ความสวยงามครับลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่แน่ น้องจุ้งน้องจุ้งมานี่ นั่นแน่นาทีทองวังยกวังยกมันต้องไปรอมัน แน่ นี่ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นี่นี่ นี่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 น้องกุ้ง อ่าเงาไปต่อ นั่นแน่
โอ้
มันเริ่มมาแล้วนี่ครับความสวยงามครับผม อ่ะเด้งดึงเด้งดึงอ่ะลุ้นกันต่อครับ แน่ นี่เนี่ย อ่ะลุ้นกันต่อไป แน่ มาแล้วมาแล้ว ลงมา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  นี่ครับผม แน่ ความสวยงามครับผมลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เข้ากำกอบกำกำอีกำม่วนกา นี่นี่ น้องกุ้งลงไปอ่ะต่อ นั่นแน่ รอบนี้ไม่เท่าไหร่
กุ้งเหรอ
แต่ว่ามันเป็นน้องกุ้ง แน่ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม งามๆครับงามๆเจ้าอ้าวลุ้นกันไปต่อ
กุ้งตัวใหญ่หน่อยเนาะ
เฮ้ยโดดไปไหนกุ้ง นี่เนี่ย ลงไป นั่นไง มีกี่ตัวเอ่ยรอบนี้
อ๋อได้อยู่นะเนาะ
แน่ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ นี่ ลงไป จ้าเอ๋นั่นนี่ ลงมา
โอ้ต้องกุ้งต้องปลา
นี่ครับผม ความสมงามสวยงามแล้วสวดสวดเลยพี่น้อง เก็บเก็บ น้องกุ้งน้องกุ้ง น้องปลา อ่ะ มีอะไรไหมเอ้ยพอรอบนี้พอรอบนี้พอรอบนี้
โอ้
แน่ นี่ครับผม ความสวยงามครับโอ้สุดยอดครับผม นี่
หลายกำเลยเนาะ
สองกำ นี่สองกำปลายมันก็ เอายัดเข้าไปขึ้นมาได้สองกำ แน่ นี่นี่ลุ้นต่อไป
โอ้
อุ้ยป่ายังป่ายังโอ้ปะนินปะนินปะนิน
ปลานินปลานิน
เฮ้ยตกใจหมดเลย
นึกว่าอยู่ข้างนอกว่ะ
อ่ามา
เอาปลาใหญ่ก่อนเอาปลาใหญ่ก่อน
เจ้าเจ้า อุ้ย น่ปะนินครับผมได้มาหนึ่งตัวแล้วลุ้นกันต่อครับผม
คนดีขนาดเลย
เจ้าต่อไปกับป่าน้อย แน่ ป่าน้อยก็ได้มาขนาดนี้ครับผม อ้าวเก็บเก็บ ลงไปอ่ารุ่นต่อครับ นั่นแน่
มาเรื่อยๆเลยเนาะ
นี่ครับผม นี่คือปลาในรอบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะถึงปลาถึงกุ้งของเรางามงาม อ้าว ลงไปอ่ะรุ่นต่อครับ นั่นแน่
โอ้โห ต้องกุ้งต้องปลาเลยเนาะ
ลงมาลงมาลงมานี่ครับผม ความสวยงามของกุ้งและปลาของเราในแต่ละรอบสวยงามครับผมรุ่นกันต่อครับ นี่ นี่นี่ นี่นี่ อ่ารุ่นต่อรุ่นต่อ นั่นแน่ มาเย้วมาเย้ว
โอ้รอบนี้นักขนาดเลย
นี่ครับผม ความสวยงามของเรานะครับกุ้งครับส่วนมากจะเป็นกุ้งครับผม กุ้งป่ามีกี่ตัวครับแล้วก็กุ้งครับผมเอารุ่นกันต่อครับ นี่ นี่นี่อ่ะ มีอะไรไหมนั่นนี่
โอ้ นี่ก็ม่วนกันเนาะ
หลังจากเลิกงานมาเขาก็มาซ้อว่าหากินอีกก็ตึงได้แล้วครับอ่า รอบนี้เป็นป่าส่วนมากครับผม อ่าลูกกับตอครับ แน่ กำไปกอเป็นกำ อืม แน่ มันลุ้นดูซิรอบนี้จะมีปลา มีกุ้งอะไรไหม นี่ครับผมรอบนี้เป็นกุ้งส่วนมากครับ นะสวยงามตามท้องเรื่องครับผมลุ้นกันต่อไป นี่นี่ เห็นไหม รอบนี้มีอะไรไหม นั่นนี่
โอ้
เริ่ม เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ปาโธ่
นี่ครับพี่น้องครับตึงกุ้งตึงป่าครับผมสวยงามตามท้องเรื่องเลยครับ ฮะ โอ้กุ้งตัวนี้ใหญ่ๆเขาเหรอ
เขียวคลือเลยแหละ
เจ้านี่ นี่นี่ แล้วก็วางลงไป มีอะไรไหมไอ้ยอ นี่ครับพ่ออ๋อม นะ นี่ครับความสวยงามครับผม มีตึงกุ้งมีตึงป่าครับ โอ้สวยงามครับสวยงามลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ แล้วก็วางลงไปต่อ
โอ
ยะ
้
ลุ้นกันดูครับว่าจะมีกี่ตัวครับผม
กุ้งเนาะ
ลงมาลงมาลงมา นี่ครับผม ความสวยงามของเรานะจ๊ะลุ้นกันไปต่อจ้า นี่นี่ นั่นนี่
โอ้กุ้งเนาะ
กุ้งสวยงาม นี่ครับผม ตัวสวยๆงามๆครับผม พระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้าไปเรื่อยๆแล้วครับจะมืดตึ๊ดตื่นแล้วครับผม นี่ เอามาปอกกับข้าวเขาก็จะปิกบ้านแล้วครับ ลุ้นกันไปตอนสักครู่ครับผม แน่
โอ้
ปลาน้อยตึงกุ้งตึงปลาน้อยเขาเหรอดอก นี่ครับความสวยงามครับผมตึงกุ้งตึงปลาน้อยมาด้วยกันนี่ครับ ม่วนครับม่วนสุดยอดครับผม นี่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  มีอะไรไหมไอ้ย
โอ้กุ้งกระเด็นออกไป
นี่ครับผม ความสวยงาม ตึงกุ้งตึงป่าครับสวยงามครับสวยงามเอารุ่นกันต่อครับผม นี่นี่ นี่นี่ นั่นนี่ ลงมาลงมาลงมา นี่ครับผม ตึงกุ้งตึงป่าครับสวยงามครับผมสวยงามรุ่นกันต่อไปครับผม เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาว่าเขาน่าจะปอกินแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปผลปลากันติดตูบเลยครับผม ไปไปสรุปผลปลาครับผม
ปลาของเฮาเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับมาสรุปผลปลากันเลย อันนี้ก็คือปลาน้อยนะครับได้ประมาณสักกิโลครับผม ประมาณโลโลป่าน้อยๆครับ
ปลานิลก็ตัวอ้วนเลย
เจ้าอ้าวเขาภูมิใจเสนอกุ้งเลยครับ แน่ กุ้งครับผมกุ้ง สวยงามครับผมประมาณสักกึ่งกิโลครับกุ้งเฮาวันนี้ครับผม นี่พอกุ้งดีๆดัก สวยงามขนาดครับกุ้งครับ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
แน่ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้บะหมี่อย่างแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ